รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Green Focus กับพี่เอกกิติพันธ์นาคมงคลครับ Green Focus รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสกับเรื่องราวของสิ่งแวดล้อมในด้านต่างๆครับ ซึ่งคุณผู้ชมจะได้รับรู้รับทราบและก็ตระหนัก และก็ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความยั่งยืนให้กับโลกใบนี้นะครับ รายการเราจะแบ่งเป็น สาม ช่วงรายการด้วยกัน ช่วง Green View Green Shot และ Green Idea ครับ และในวันนี้ผมก็จะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับเรื่องราวของสภาองค์กรชุมชน บางรักน้อยนะครับ วันนี้ครับผมพามาที่ตำบลบางรักน้อยอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีครับ ก่อนที่จะไปพบกับน้องกรีนนะครับ เรามาดูกันว่าชุมชนแห่งนี้จะมีสภาพอย่างไร รวมถึงคนในชุมชนเขามีหน้าที่ทำอะไรกันบ้างนะครับ ตามไปดูกันเลยในช่วง Green View
สวัสดีครับพี่เอและสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ น้องกรีนสุดหล่อผู้ไม่เคยมองข้ามปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ วันนี้น้องกรีนจะพาท่านผู้ชมไปพบกับชุมชนบางรักน้อยอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีครับ ที่นี่จะเป็นเรื่องราวของสภาองค์กรชุมชนตำบลบางรักน้อย ซึ่งพื้นที่นี้ในปัจจุบันเป็นชุมชนชาวสวนผลไม้ที่อยู่ใจกลางเมืองเสียด้วยนะครับ และที่นี่ก็ยังเป็นแหล่งปลูกทุเรียนของจังหวัดนนทบุรีที่เหลือจากอุทกภัยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพียงแห่งเดียวของจังหวัด ได้ชื่อว่าเป็นทุเรียนที่มีราคาแพงที่สุดในประเทศก็ว่าได้ครับ นอกจากนี้คนในชุมชนยังรวมกลุ่มกันจัดตั้งกลุ่มอาชีพต่างๆขึ้น จนปัจจุบันมีถึง สิบแปด กลุ่มอาชีพนะครับ ทุกกลุ่มอาชีพได้รวมกันจดแจ้ง และจัดตั้งสภาองค์กรชุมชน เพื่อไว้เป็นเวทีปรึกษาหารือ แก้ปัญหาต่างๆของชุมชน และให้ทุกกลุ่มก้าวไปด้วยกันทั้งชุมชนด้วย เรื่องราวเหล่านี้จะเป็นอย่างไร เราไปติดตามชมกันเลยนะครับ
ที่ตั้งของตำบลบางรักน้อยเองนะทิศเหนือติดกับตำบลไทรม้า นะครับ แล้วก็ตำบลท่าอิฐนะครับทิศตะวันออกก็ติดตำบล ไทรม้า ทิศตะวันตกติด ตำบลบางรักใหญ่อำเภอบางบัวทอง ทิศใต้ติดกับ ตำบล บางกลางของอำเภอเมืองและตำบลบางเลน ของอำเภอบางใหญ่นะครับพื้นที่ของตำบลบางรักน้อยมี ห้าจุดแปด ตารางกิโลเมตรนะครับมีพื้นที่ สามพันหกร้อย ไร่นะครับพื้นที่ทำการเกษตร หนึ่งพันเก้าร้อย ไร่นะส่วนใหญ่อาชีพของพี่น้อง เกษตรทำเกษตร และอาชีพหลักคือรับราชการ และรับจ้างนะครับพื้นการทำเกษตรเป็นอาชีพรองนะครับพื้นที่แบ่งการปกครองเป็นหกหมู่บ้านนะฮะปกครองโดยฝ่ายบริหารคือองค์การบริหารส่วนตำบลบางรักน้อยซึ่งมีท่านประสานกันคุ้ม เป็นนายกนะครับส่วนฝ่ายปกครองก็มีผมกำนันสุชาติแก้วประดิษฐ์นะครับกำนันตำบลบางรักน้อยเป็นเรื่องดูแลเรื่องของฝ่ายปกครองนะครับในการปกครองเราเองแบ่งเป็นหกหมู่บ้านนะครับมีหมู่หนึ่งบ้านบางรักน้อย นะครับหมู่สองบ้านบางรักน้อยและหมู่สามบ้านบางรักน้อยหมู่สี่ก็บ้านบางรักน้อยและหมู่ห้าบ้านหนองบัวและหมู่หก บ้านบางประดู่ใหญ่นะครับ มีประชากรของตำบลบางรักน้อยเองค่อนข้างมากนะฮะไม่รวมประชากรแฝงประชากรของเราเอง สองหมื่นหนึ่งพัน คนนะฮะมีหญิง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คน ชาย เก้าพัน คนนะครับในพื้นที่ของเราเองนี้ก็แบ่งเป็นสี่ส่วนนะครับมีถนนรัตนาธิเบศร์ ตัดและถนนราชพฤกษ์ตัดแบ่งพื้นที่เป็นสี่ส่วน การคมนาคมของเราเองก็ส่วนใหญ่ก็ใช้รถประจำทางและรถส่วนตัวและที่สำคัญที่สุดตอนนี้เองก็ใช้รถไฟฟ้าสีม่วงที่ผ่าตัดกลางของตำบลบางรักน้อยที่สถานีบางรักน้อยท่าอิฐนะครับ และ การทำมาหากินของเราเองส่วนใหญ่นะฮะหมู่บ้านเราเองก็อยู่ในความสงบเรียบร้อยนะฮะในเรื่องของชุมชนก็แบ่งเป็นสองส่วนนะฮะมีชุมชนเมืองนะฮะคือพี่น้องจัดสรรเนี่ยสามสิบเอ็ดโครงการ และชุมชนของคอนโด เอื้ออาทรอีกหนึ่งโครงการแล้วก็ชุมชนที่สองคือชุมชนดั้งเดิมซึ่งเป็นชุมชนที่เป็นพี่น้องประชาชนที่อยู่อาศัยกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษอันนั้นเรียกชุมชนเมืองอ้าชุมชนชนบทนะครับแต่ชุมชนสองชุมชนของเราอยู่ด้วยกันได้ยังมีความสุขนะฮะ
คุณผู้ชมคะ วิถีชีวิตของชุมชนบางรักน้อย มีวัดเป็นศูนย์กลาง เนื่องจากมีความผูกพันกับวัดมาตั้งแต่ดั้งเดิมค่ะ ประชาชนส่วนใหญ่เป็นชาวสวน คนในชุมชนจึงเรียนรู้ที่จะพึ่งพาตนเอง ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ได้รวมกลุ่มกันทำกิจกรรมตามที่ตัวเองถนัด ได้ผลที่ตามมาก็คือ เกิดกลุ่มองค์กรเล็กๆหลายๆกลุ่ม ซึ่งเราจะพาไปชมกันค่ะ ที่เห็นอยู่นี้คือกล้วยอบแผ่นค่ะ แปรรูปมาจากกล้วยน้ำว้าสุกในชุมชนค่ะ ซึ่งเป็นแนวความคิดของกลุ่มสตรีผลิตกล้วยอบแผ่น เลขที่หนึ่งหมู่ที่สาม ตำบลบางรักน้อย อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรีค่ะ โดยคุณอัญชลีจงสถิตเคหกิจ เกษตรอำเภอเมืองนนทบุรี เป็นผู้ถ่ายทอดวิธีการแปรรูป เริ่มทำมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ แต่ยังไม่ได้จดทะเบียนเป็นกลุ่มตามที่ทางราชการกำหนดนะคะ จนถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ได้รวบรวมสมาชิกมาจัดตั้งเป็นกลุ่มอาชีพสตรีผลิตกล้วยอบแผ่นมาจนถึงปัจจุบันค่ะ กลุ่มไม้มงคลแก้วกาญจนา มีนางนงลักษณ์ระวังภัยเป็นประธานกลุ่มค่ะ โดยมีความสนใจในพืชตระกูลอโกนิมา หรือที่รู้จักกันในนามแก้วกาญจนาค่ะ พืชชนิดนี้มีความโดดเด่นในด้านสีสัน ทรงพุ่มต่างๆ มีเสน่ห์เฉพาะตัวของอโกนิมา ที่แตกต่างจากพันไม้ชนิดอื่นๆ ปัจจุบันที่กลุ่มแก้วกาญจนาแห่งนี้นะคะ มีอโกนิมาหลายสายพันธุ์ แต่ละสายพันธุ์ก็มีการตั้งชื่อที่เป็นมงคล เพื่อให้ลูกค้าได้เลือกซื้อไว้ประดับบ้านค่ะ กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบางรักน้อยร่วมใจ มีนางปราณีเคลื่อนคล้อย เป็นประธานกลุ่ม มีการนำเส้นพลาสติกมาสานเป็นตะกร้า กระเป๋า กระบุง และภาชนะใส่ของอื่นๆ ตามที่ทางกลุ่มได้คิดขึ้นมาค่ะ มีการจำหน่ายนะคะ มีทั้งออกไปจำหน่ายเองตามตลาดต่างๆ หรือว่าจำหน่ายในงานที่ทางราชการจัดขึ้นค่ะ บางครั้งมีผู้ที่ถูกใจก็ได้สั่งสินค้าเป็นจำนวนมาก ทางกลุ่มก็รับทำค่ะ กลุ่มธนาคารขยะรีไซเคิล โดยนางอารีมุ่งมาศ กลุ่มนี้นะคะตั้งอยู่ที่ชุมชนเอื้ออาทรรัตนาธิเบศร ชุมชนแห่งนี้มีประชากรอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก มีปริมาณขยะที่เกิดขึ้นแต่ละวันมากตามไปด้วย ทางชุมชนได้จัดให้มีจุดทิ้งขยะ ยี่สิบสอง จุด จุดละ สิบสอง ใบ มีผู้ที่อยู่อาศัยมาคัดแยกขยะ แล้วก็นำไปขายค่ะ ยังรถขยะที่มารับซื้อนะคะ ส่วนขยะที่ตกค้างจะมีรถเก็บขยะจากอบต.บางรักน้อย มาจัดเก็บขยะสัปดาห์ละสองวัน ทางชุมชนได้มีการทำประชาคมเพื่อหาความต้องการของผู้พักอาศัย ประสานงานกับฝ่ายปกครอง เสนอทำโครงการและอนุมัติงบประมาณการกำจัดขยะ รวมทั้งจัดตั้งคณะกรรมการบริหารจัดการขยะขึ้นค่ะ
คุณผู้ชมครับที่ตำบลบางรักน้อยแห่งนี้ครับมีอยู่ด้วยกัน หก หมู่บ้านครับซึ่งแต่ละหมู่บ้านก็มีการจัดตั้งกลุ่มองค์กรต่างๆขึ้นมามากมายสอบถามดูแล้วมีถึง สิบแปด กลุ่มด้วยกันครับซึ่งบางกลุ่มเราก็ได้เห็นผลงานของพวกเขากันไปแล้วซึ่งการจัดตั้งกลุ่มนะครับชาวบ้านก็ต้องมีการจดแจ้งขึ้นกับสภาองค์กรชุมชนครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสภาองค์กรชุมชนบางรักน้อยแห่งนี้เขามีการทำงานอย่างไรนะครับรวมถึงที่มาที่ไปเป็นเช่นไรติดตามครับในช่วง Green Shot ครับ
สภาองค์กรชุมชน ตำบลบางรักน้อยนี้ได้จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า แล้วก็ดำเนินการประชุมเรื่อยมาตามปกติจนกระทั่งปี ห้าสิบสี่ ไอ <coughs> เกิดอุทกภัยน้ำท่วม ก็ขาดการประชุมไม่สามารถที่ขับเคลื่อนได้ จนกระทั่งหมดวาระของของของไอ้สี่ปีครบสี่ปีแล้วก็จะตั้งขึ้นมาใหม่เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เราได้รวบรวมกลุ่มเก่า คือรวบรวมเก่าโดยมาจดแจ้งใหม่รวมมันจดแจ้งกันใหม่นี่ได้ทั้งหมด สิบแปด กลุ่มหนึ่งเครือข่ายพอปี หกสิบ เราก็ได้งบประมาณมาให้ทำโครงการทาง สภาองค์กรชุมชนตำบลบางรักน้อยได้ทำโครงการตลาดออนไลน์ ตลาดออนไลน์ขึ้นเพื่อนำสินค้าแต่ละกลุ่มเนี่ย ขายขายทางตลาดตลาดออนไลน์ มาปี หกสิบเอ็ด นี้เพิ่งได้ละไอ้งบประมาณมาจะทำไอ้ โครงการเสริมสร้างขีดความสามารถของชุมชนตามที่ได้มีการประชุมวันนี้ครับ แต่ด้วยที่ผ่านมานะมันมีเกิดวิกฤตการณ์น้ำท่วมนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
สภาองค์กรชุมชนตำบลบางรักน้อย
เกิดข้อติดขัด
เป็นการรวมกลุ่มขององค์กรอาชีพต่างๆที่คนในชุมชนจัดตั้งขึ้น
ทาง การดำเนินงานของสภาองค์กรชุมชน
โดยมีการจดแจ้ง
คือไม่มีการเคลื่อนไหวของสภาองค์กรชุมชนตำบลเลย
และจัดตั้งกับสภาองค์กรชุมชนตำบล
ก็ล่วงเลยมาครบวาระสี่ปี
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้แต่ละกลุ่มได้รับรู้
ทางเราก็ได้จัด
รวมกันว่ากลุ่มต่างๆมีความเคลื่อนไหว
เราต้องการความรู้งบ
และมีผลการดำเนินงานที่ผ่านมาเป็นอย่างไรบ้าง
อบรมเพิ่มเติมเรียนรู้
มีปัญหาและอุปสรรคต่างๆในการขับเคลื่อนงานของกลุ่มหรือเปล่า
ปีสามแปดเราก็ทำกล้วยนะคะ แล้วเราพอมาอีกที พอถ้าน้ำท่วมที่บ้านอยู่ริมคลองใช่ไหมเราน่าจะ
และที่สำคัญค่ะ เพื่อให้ข้อมูลของกลุ่มต่างๆนั้นเป็นปัจจุบันค่ะ
มาทำนะ แล้วก็ รวมตัวกันนะตั้งใหม่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งจากการที่เลิกมาสี่ห้าปีนะคะ กลุ่มเราไม่ได้ไม่ได้เก่งมาก่อนเลยนะคะเพราะว่าเราต้องล้มลุกคลุกคลานมาก่อน
ที่มาของสภาย้อนหลังไปนะที่มาของสภาองค์กรชุมชนตำบลบางรักน้อยมาจากกลุ่มองค์กร ชุมชน แต่ทีนี้ถ้าเราใช้คำว่าองค์กรชุมชนส่วนใหญ่เราจะงงไหมแต่ต่อไปนี้เราจะต้องติดปากนะใช้คำว่าอะไรครับ องค์กรชุมชนเพราะถ้ากลุ่มเนี่ยมันก็จะงงเรื่องกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ไงทีนี้ถ้าท่านเปิดพรบสภาองค์กรชุมชนดูเนี่ยเขาจะไม่ใช้คำว่ากลุ่มเลยนะ เขาจะใช้ภายใต้คำว่าชุมชนท้องถิ่น ชุมชนท้องถิ่นดั้งเดิมชุมชนอื่นเห็นไหมซึ่งความหมายก็คือกลุ่มนั่นแหละ เมื่อเมื่อเอาแต่ละกลุ่มมารวมตัวกันก่อนรวมตัวเนี่ยแต่ละกลุ่มต้องทำแบบปะ จำได้ไหมทำแบบอะไรจอชอจอชอช้างที่ผมใช้คำว่าช้างกับเสือเนาะจอชอช้างทำแบบเสร็จปุ๊บมารวมกันเสร็จปุ๊บก็จดแจ้งจัดตั้งสภาองค์กรชุมชนตำบลบางรักน้อยนั่นข่าวแรกปีห้าสองเนาะใครเป็นคนรับจดแจ้งให้รับ รับรองการจดแจ้งใครครับ ท่านกำนันปรบมือให้ท่านกำนันหน่อยครับท่านกำนันยืนครับ <laughs> เออท่านกำนันเห็นไหมถ้าไม่ได้ท่านกำนัน ไปได้ไหม ไม่ได้
ท่านผู้ชมคะ เหตุผลในการประกาศใช้พระราชบัญญัติสภาองค์กรชุมชนก็คือ ชุมชนเป็นสังคม และฐานรากที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ มีวิถีชีวิตวัฒนธรรมแตกต่างหลากหลายตามภูมินิเวศ การพัฒนาประเทศที่ผ่านมา ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทั้งทางสังคม เศรษฐกิจ และการเมืองอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้ชุมชนอ่อนแอ ประสบปัญหาความยากจน เกิดปัญหาสังคมมากขึ้น ทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมของชุมชนถูกทำลายจนเสื่อมโทรม เพื่อให้ชุมชนมีความเข้มแข็ง สามารถจัดการตนเองได้อย่างยั่งยืนค่ะ
วัตถุประสงค์ที่ของพชเพื่อจะตั้งสภาองค์กรชุมชนนี่เพื่อให้เป็นเวที เป็นเวทีพบปะเรียนรู้ซึ่งกันและกัน ให้ให้จะได้รู้ว่าประชาชนในในพื้นที่ตำบลเนี้ยต้องการอะไรขาดความช่วยเหลืออะไรถ้าอย่างเราสภารวมกันได้ช่วยเหลือได้แล้วก็ช่วยถ้าเราทำไม่ได้ถ้าระดับตำบลทำไม่ได้แล้วก็ส่งระดับจังหวัด
คุณผู้ชมครับเราได้เห็นการทำงานของสภาองค์กรชุมชนบางรักน้อยที่ได้ทำงานร่วมกับชาวบ้านนะครับทำให้ชาวบ้านมีความอยู่ดีกินดีก่อให้เกิดอาชีพและก็สร้างความยั่งยืนให้กับชุมชนแห่งนี้แหละครับเอาละครับช่วงสุดท้ายของรายการแล้วช่วง Green Idea ครับอย่างที่เห็นครับข้างหลังผมนี้นะครับมีกล้วยอยู่จำนวนมากมายครับก็จะมีผลผลิตเกิดขึ้นนะครับนอกจากผลกล้วยที่นำไปขายและรับประทานได้ก็สามารถนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับประโยชน์ของกล้วยยังมีมากมายครับอย่างเช่นใบกล้วยที่เรียกกันว่าใบตองนั่นเองครับเรามาดูกันว่าที่นี่เขานำไปใช้ประโยชน์อะไรในช่วง Green Idea
ท่านผู้ชมคะ ชุมชนบางรักน้อยยังมีกลุ่มวิสาหกิจชุมชนอีกกลุ่มหนึ่ง ประธานกลุ่มก็คือ คุณอุศนีงามสง่า เป็นกลุ่มดอกไม้สดและบายศรี วันนี้ทางประธานกลุ่มได้มาสาธิตการทำบายศรีปากชาม ให้เราได้ชมกันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักกับ บายศรีปากชามนะคะ เริ่มจากในถาดนี้ มีใบกระเบือนะคะ ใบกระเบือเนี่ยเป็นสิ่งที่หาได้ในชุมชน ใบเตย นะคะ อันนี้เป็นก้านมันสำปะหลังนะคะ อันนี้เป็นดอกพุด นะคะ ดอกพุด นะคะ แล้วก็ดอกรัก ดอกกล้วยไม้ นะคะ ดอกกล้วยไม้นี่เราเอามาทำเป็นดอกไม้ประดิษฐ์ เพื่อที่จะใส่ ในบายศรีปากชาม ดอกรัก เรากับดอกพุธมารวมกันเพื่อที่จะใส่ยอดใบสีนะคะ ส่วนลูกใบสี เราใช้ดอกพุธ ตัวนี้เสียบตามลูกใบสี เป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้เป็นตัวเป็นตัวใบสีที่ว่า เราทำเสร็จแล้ว แต่ว่าใบตองที่เราจะต้องทำกับใบสี เราใช้ใบตองกล้วยตานีนะคะใบตองกล้วยตานีนี้มีมีความเหนียวนุ่มยืดหยุ่น ไม่เปราะไม่แตกง่าย เพราะฉะนั้นทำใบสีนี้เก็บไว้ได้นาน ทำใบสีมันเขาจะมี การการม้วนนะคะ ม้วนใบสี ทำตัว ยอดนะคะยอดใบสี ทำตัวยอดใบสี เพราะฉะนั้นเวลาม้วนเนี่ยเราต้องม้วนให้ ข้างบนเนี่ยตึง แน่น นะคะแล้วก็เวลาเย็บต้องมีสะโพกนะคะถ้าไม่มีสะโพกเดี๋ยวเวลาเราเข้าตับมันจะไม่ไม่ตั้ง เย็บ ด้วยแม็กนะคะ แต่เมื่อก่อนต้องใช้ เข็มเย็บ แต่ถ้าต่อไปนี้มันเป็นงานที่เร่งรีบเราก็ใช้แม็กเย็บ มี ใบกระบือนะคะใบกระบือเนี่ย มันอยู่ในชุมชน เราก็สามารถที่จะเอาใบกระบือเนี่ยมาตกแต่งได้ว่า ตัวใบสี เราจะตกแต่งให้สวยงามยังไงนะคะ จากยอดมาเนี่ยหนึ่งนิ้ว แต่ถ้าว่าคนที่วัดนิ้วไม่ได้เราก็ใช้ข้อนิ้วของเรา เป็นตัววัดนะคะเพื่องานมันจะได้ไล่กันนะคะ ไล่ละเอียด วิธีทำ เนี่ยนะคะ พันพันคอใบสี ให้ได้ความแตกต่างว่า แล้ว นอกจากใบกระบือนะคะ ใบตองอ่อน ที่ยังม้วนอยู่ ที่ยังไม่ได้ เอาออกจากตัวม้วนใบตองเราก็สามารถที่จะเอามาไล่สีได้ ใบกระบือนี่เราก็ทำมาสามตัว สามตัว อันนี้เราก็ได้ หนึ่งขั้นตอนนะคะหนึ่งขั้นตอน ต่อไปเนี่ยเราต้องห่มนะคะ ห่มด้วยใบตองอีก สามชั้น เราปิดตัวแม่ ใช้ ลวดนะคะ ใช้ลวดเพื่อที่จะ ใส่ให้ ตัวแม่เนี่ย เป็นตัวสื่อนำได้เราสามารถที่จะ คดงอได้ ว่าส่วนโค้งส่วนเว้าไปทางไหน นี่นะคะ เสร็จแล้วเวลาเราประกอบตัวลูกเนี่ย เราสามารถที่จะประกอบได้เลย อันนี้เป็นตัวแม่กับตัวลูกนะคะ ตัวนี้ ลูก เจ็ดนะคะ แม่หนึ่ง ลูกเจ็ดแม่หนึ่ง อันนี้เป็นส่วนประกอบของ ใบสีที่รวมกันเป็นสามตับ เพราะว่าใบสีปากชามจะมีกันสามตับนะคะ ต่อไป เป็นส่วนหนึ่งที่ใบสีปากชาม เราจะประกอบด้วยแมงดานะคะ แมงดาเนี่ย ถ้าเราไม่เย็บแมงดา ไม่เย็บแมงดาเป็นเป็นเช่นนี้นะคะ เราสามารถที่จะฉีกแมงดา ฉีกแมงดาเป็นเป็นรูปแมงดา แมงดาฉีก แมงดาฉีก นะคะ อันนี้เราใส่ ตาม ตามช่อง ของการวางตับ เราได้ตัวแมงดาครบสามตัวแล้วนะคะ ครบตัวแมงดาสามตัว ใบสี เราทำเข้าตับเรียบร้อยแล้ว นะคะ อันนี้เป็นตัวตับใบสี เราต้องทำกลวย นี่การทำกลวยเนี่ยเราม้วนใบตอง ใบตองเราใช้ใบตองกว้าง สิบหก นิ้ว ความยาวตามใบตองใช้ส่วนกลาง นะคะ ม้วนให้เป็นกลวยเช่นนี้ ม้วนกลวย เราก็ต้องทำกลวยเล็กครอบ นะคะ เราต้องมีกลวยเล็กครอบ เพื่อที่สวยงาม เราจะประกอบใบสีเราต้องตั้งหลักใบสีให้อยู่ใน ในครอบตรงนี้นะคะ นี่ไว้สำหรับ ครอบ ห้าหลัก เขาถามว่าทำไมถึงห้าหลัก ห้าหลักนี่คือศีลห้า เวลาประกอบตัวใบสี เราใช้ตัวใบสีนี่ตั้งสามมุม ตัวสุดท้ายเนี่ย จะอยู่ปากพานใบสี นะคะ ตัวสุดท้ายเนี่ยจะอยู่ปากพานใบสี ใช้ตัวนี้เป็นตัว สองสาม ใส่เข้าไป เพื่อไม่ให้ใบตองแตก ขอใช้กลวยพลิกนะคะ เราใช้กลวยพลิกนี่ครอบเลยค่ะ ใช้กลวยพลิกครอบ ใช้แมงดาที่ทำไว้เรียบร้อยแล้ว ใส่ลงไป จับแมงดาให้ ตัวนี้เราก็แต่ง ให้ อ่อนช้อยเข้าไปหา ต่อไปเนี่ยเป็นรายการตกแต่งแล้วว่าเราจะทำใบสี ให้มันสวยงามเราต้องตกแต่งให้ให้ให้ดูดี ขั้นต่อไปเราต้องใช้ดอกไม้ประดิษฐ์ซึ่งทำจากกลีบกล้วยไม้นะคะ มาใส่ ในระหว่างช่องใบสี นี่คือใบสีปากชามที่สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราใช้ในโอกาส ที่จะถวายพระในวันพระ หรือก็ถ้ามีศาลพระภูมิ เราก็สามารถที่จะไปถวายศาลพระภูมิได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งในพิธี ตั้งสมโภชงานต่างๆ ใบสีปากชามเนี่ยเป็นแม่บท เป็นบรรทัดฐานที่จะต่อยอดไปใบสีหลายๆอย่างหลายๆชนิด
น้องๆครับ เรื่องราวของชุมชนบางรักน้อย ที่มีความรักความสามัคคี ร่วมมือกันจัดตั้งกลุ่มองค์กรต่างๆในชุมชน จนเกิดเป็นสภาองค์กรชุมชนบางรักน้อย ซึ่งยังมีวิถีชีวิตการทำเกษตรกรรมสวนผลไม้ บนที่ดินที่มีมูลค่าสูงขึ้นทุกวัน ด้วยปัจจัยของความเป็นเมืองใหญ่ ได้รุกล้ำเข้ามาอย่างรวดเร็ว ทำให้พื้นที่บางส่วนกลายเป็นหมู่บ้านจัดสรรแทนสวนผลไม้ไปเสียแล้วครับ ในอนาคตน้องกรีนหวังว่า ชาวบางรักน้อยจะรักษาสวนทุเรียนที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวนนทบุรี ไว้ให้ลูกหลานได้ชื่นชมกันต่อไปนานๆนะครับ วันนี้น้องกรีนต้องลาไปแล้ว สวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมกับตำบลบางรักน้อยแห่งนี้ครับต้องบอกว่าชุมชนแห่งนี้พิสูจน์ได้เห็นแล้วนะครับถึงความรักและความสามัคคีที่เกิดขึ้นของคนในชุมชนครับในการรวมกลุ่มกันเพื่อจัดตั้งเป็นสภาองค์กรชุมชนเกิดขึ้นนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดหรือว่าชุมชนแห่งใดนะครับดูอยู่ก็สามารถติดต่อเข้ามาร่วมพูดคุยหรือว่าแลกเปลี่ยนกับชุมชนแห่งนี้ครับชาวบ้านที่นี่เขาบอกว่ายินดีต้อนรับทุกท่านอย่างแน่นอนครับเอาละครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับคุณผู้ชมสามารถรับชมรายการ Green Focus นะครับได้ทางช่อง เอส ที โอ ยู Channel นะครับแล้วก็สามารถส่งจดหมายหรือไปรษณียบัตรมาร่วมพูดคุยกันได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏบนหน้าจอนี้นะครับพบกับผมกับ Green Focus ได้ใหม่ในครั้งต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ